จุดมุ่งหมายต่อไป ตอนนี้อยู่บ่อเกลือ จะไปสปันนะครับ ในแผนที่บอกอีกประมาณเก้ากิโล นะครับหมู่บ้านสปัน เดี๋ยวไปดูว่าหมู่บ้านสปันเป็นยังไงบ้าง ไปหาที่นอนกัน อุทยานแห่งชาติขุนแจ้ อุทยานแห่งชาติขุนแจ้ อ่าบ้านสปัน
ขี่รถมาถึงสปันเนี่ยอ่าผมก็ต้องหาที่กางเต็นท์กันก่อนนะ ก็จริงๆแล้วมาเที่ยวน่านครั้งเนี่ยผมว่าจะไปนอนที่ภูคานะฮะแต่ว่าไปไม่ถึงนะฮะมาถึงบ่อเกลือก็มาแวะที่สปันกันดีกว่านะครับ มาหาที่กางเต็นท์ก็ปลายทางในวันนี้นะน่าจะไปที่
โอ้โห
วัดสปันครับเพราะว่ามีเพื่อนร่วมทางครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันมา
อะไรเนี่ยที่พักเหรอ อืม
เขาบอกว่าจะมานอนที่นี่ ผมก็เลย ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานะครับ จากบ่อเกลือเข้ามาก็ประมาณเก้ากว่ากิโลเอง ก็ว่าจะมาดูสักหน่อยว่าที่กางเต็นท์โอเคไหมครับ เราจะเลือกที่กางเต็นท์ที่วัดสปันนี้เลยไหมนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูดีกว่าว่าวัดสปันที่นี่เป็นยังไงบ้าง จากปากทางเข้าหมู่บ้านสปันเลี้ยวรถเข้ามาเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าด้านซ้ายมือนี่ที่พักจะเยอะมากครับ ติดริมน้ำซะด้วย
ชมดอยโฮมสเตย์ มีสุข โฮม
ขี่รถเข้ามาเนี่ยก็ระวังเลยกันหน่อยนะครับ ทางขึ้นวัดสปันจะมีป้ายแบบนี้บอกนะฮะ ขึ้นไปตรงคาเฟ่ตรงนี้นะจะไม่มีป้ายบอกว่าลานกางเต็นท์นะฮะ
เนี่ยลานกางเต็นท์หน้าวัดหน้าวัดสปันนะอยู่พระชัยมงคลนี่เขาก็มีลานกางเต็นท์ให้แบบนี้นี่มีคนมากางเต็นท์ด้วย กลางคืนก็น่าจะสว่างนะนี่มีไฟติด หลายจุดเหมือนกันนะ อืมแต่วิวดีครับดูวิว นี่ วิวดีฮะมันจะเห็น อ่าดอยพอดีเลย อืมนี่มีร้านกาแฟข้างล่าง อืม ก็ถือว่าวิวดีครับ ช้าๆวิวน่าจะสวยแต่ไม่รู้ทิศตะวันออกตะวันตกอยู่ทางไหนตรงนี้เป็นวัด อืม นี่ นี่ครับเป็นวัดแต่วัดไม่มีรั้วไม่มีกำแพงไม่มีอะไรเลย โล่งๆแบบนี้ อ่าเดี๋ยวขอไปหาที่กางเต็นท์ก่อนนะครับ นี่ วันนี้เราอยู่แถวนี้ นะบริเวณตอไม้นี่ห้ามกาง ครับ นี่ ก็วิวดีครับเดี๋ยวไปดูตอนเช้าๆอีกทีหนึ่ง ว่าวิวจะเป็นยังไง เดินดูวิวกันดีกว่า นี่ พระชัยมงคลครับวันนี้ขอนอนที่นี่สักคืนนะครับ มีคาเฟ่ด้วย ครับคาเฟ่อยู่ตรงนู้นแต่ผมชอบวิวแบบนี้มากครับวิวที่มันเป็น เอ่อ หุบเขาลงไปแบบนี้ ที่พักเยอะมากครับ ที่พักเยอะมากข้างล่าง นะโอ้ถ้าจองในเน็ตไม่รู้จะจองยังไงอ่ะ นี่ อุ้ยอุ้ยโอ้ไม่แน่นซะด้วย นี่ที่พักข้างล่างเยอะมากครับเป็นนานะข้างล่างนี่ อ๋อ เช้าเช้าน่าจะบรรยากาศดีอยู่ครับ นี่เป็นหุบเขาระหว่างหุบเขา อยู่ระหว่างหุบเขาฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าหลังจากที่ออกจากนี่ไปเดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง ลานกางเต็นท์หน้าวัด ก็ถือว่าเป็นบริเวณวัดผมว่า บริเวณวัดแหละนะฮะ ป้าลองหมูกระทะ โอ้สั่งหมูกระทะด้วย มีที่ชาร์จแบตด้วยเนี่ยนี่ มีไฟเปล่า มีที่ชาร์จแบตด้วยอ๋อเสาโทรศัพท์อยู่นี่ นี่มีที่ชาร์จแบตด้วย
ก็เดี๋ยวสำหรับผมแล้วต้องดูอีกทีว่าจะกางเต็นท์ที่นี่เลยไหมครับหรือว่าจะไปหานอนโฮมสเตย์ด้านล่างนะฮะหรือว่าจะไปต่อข้างหน้าแต่ดูเวลาแล้วเนี่ย โอ้โหไม่น่าจะทันน่าจะต้องนอนที่วัดสะปันนี่แหละครับวัดสะปันก็เป็นแบบนี้ครับในภาพมุมสูงไม่มีรั้วไม่มีอะไรครับกางเต็นท์ได้ตามสบายครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมีคนมาเก็บค่าเต็นท์เอง